สวัสดีค่ะ พบกับ Charms Kaset นะคะ วันนี้มีอะไรมาให้ชมดูเลยจ้า นี่คนปลูกทุเรียนต้องรู้แน่ๆว่านี่คือใบทุเรียนอะไร พี่น้องจ๋าอยู่ต่างแดนก็ปลูกทุเรียนได้ค่ะ อันนี้ Charms Kaset มีทุเรียนหมอนทองนะคะ ต้นทุเรียนหมอนทองต้นอ่อน แตกใบเนี่ย ห้าใบนะคะ ใบข้างล่างเนี่ย ใบข้างล่างหนึ่งใบ แล้วก็ใบใหญ่ๆเนี่ยสองใบนะคะ แล้วก็ที่กำลังแตกมาเนี่ยค่ะ อีกสามใบ อันนี้คือใบทุเรียนหมอนทอง ป๊าดพี่น้องดูอันนี้นะ เพลี้ยแน่ๆเลยเนี่ย เพลี้ยกินแน่ๆเลย เขียวๆเนี่ย โอ้โห คุณแม่น้องข้าวได้แต่ใดมาเนาะ Charms Kaset ในเครือของไทยชาร์มส์เด้อจ้า นี่ ก็ปีที่แล้วเนาะ ช่วงฤดูกาลที่ทุเรียนออกเยอะๆนะคะ เขาก็มีส่งมาขาย คุณแม่น้องข้าวก็โชคดีเป็นครั้งแรกนะคะ ที่ได้เจอทุเรียนเป็นลูกๆนะคะ อยู่เดนมาร์กมาจะ 10 ปีแล้ว ยังไม่เคยเจอทุเรียนลูกๆนะคะ ก็เจอปีที่แล้วเลยซื้อมาค่ะ ลูกหนึ่งนะ 2,000 บาท ประมาณนั้นอะหรือมากกว่านิดๆ น้อยกว่าหน่อยๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ แพงมาก ก็เปิดทุเรียนทั้งลูกนะคะ ข้างในก็ไม่ค่อยสวย ดูเพลี้ยตรงนี้หรือเปล่าเนาะ ใช่แล้ว ข้างในก็ไม่ค่อยสวยจ้า คือทุเรียนนะที่ซื้อมา อุ้ยขอสุมา สัพเพสัตตาเวรา สัพเพสัตตาพยาปชา สัพเพสัตตาอนีฆา สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ขอสุมาเด้อจ้า <laughs> ขอโทษ ขอโทษ คือเพลี้ยทำไงล่ะจะเอาออกอ่ะ ก็เนี่ยขนาดปลูกในบ้านนะ คือเพลี้ยก็อาจจะติดมาจากนั่นแหละค่ะ ต้นไม้ <laughs> บอนสีบอนอะไรตระกูลบอนต่างๆ ของคุณแม่น้องข้าวก็มีนะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายทำให้ดูเนาะไม่ได้โชว์สักทีนะคะ ก็เอาเป็นว่านี่ ซื้อมาแล้วก็ได้ทุเรียนมานะคะ ก็เอาเม็ดมาหย่อนตรงนี้หย่อนกับต้นอะโวคาโดเนี่ย อันนี้คืออะโวคาโดนะคะ อันนี้ก็ใส่ดินไปอย่างนี้แหละ ไม่ได้ทำอะไรดูแลอะไรมากมายเลยค่ะ แค่เอาหย่อนลงไปในกระถางที่มีอยู่เนี่ย หยอดลงไป 3 เม็ดจ้า ขึ้นมาอยู่ 1 เม็ดนี้นะคะ แล้วก็ส่วนอีกเม็ดนึงตรงนู้นนู่น อันนั้นคงจะไม่ขึ้นมาเป็นใบหรือเปล่า แต่ดูเหมือนเขายังเป็นรากไม่ตายอะ่ะ ก็รอดูซิว่าเขาจะแตกมาไหมในช่วงหน้าร้อนนะคะ เห็นพี่แพมปาแมนปาแมนแฮปปี้นะคะ ปลูกทุเรียนเนาะ <laughs> เห็นบ้านลุงทำนะคะ บ้านลุงทำสวนทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคราวนี้น้องข้าวคุณลูกเนี่ยก็ชอบกินทุเรียนมากๆเลยจ้าพี่น้องจ๋า ก็เลยอยากจะเพาะทดลองนะคะ ให้ลูกดูว่านี่ต้นทุเรียนเป็นแบบนี้นะ จะโตหรือไม่โตก็มาลุ้นกันนะคะ แต่ที่อย่างมะกอกคลิปก่อนๆที่โชว์ให้ดูนะมะกอกตายจ้า อันนี้ทุเรียนเนี่ยจะตายไหมเรามาดูกันลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้ลาแล้วจ้า Charms Kaset มีอะไรมารีวิวรอบหน้าเราก็มาชมกันใหม่นะคะ เราก็มาลุ้นไปด้วยกันนะคะว่า ผักไทยในต่างแดน ผลไม้ไทยในต่างแดนที่แกะกินผลไปแล้วเอาเม็ดมาโปรยโปรยดินแบบไม่ได้แยแสใส่ใจอะไรมากมาย แต่ก็อยากจะเห็นผลเห็นใบเนี่ยนะคะ แล้วก็เอามาแชร์กันเนี่ย ว่าเขาจะเป็นยังไงค่ะ ขอบคุณที่รับชมคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ทักทายใต้คลิปพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Hello everyone, this is durian plants. I bought durians that imported from Thailand. It's quite expensive and my son, he loved to eat durian very much, and I would like to show him how it look like durian tree. I just try and take the seed, put down in the soil, and it's come up like this. It's just from last summer. Thank you for watching. I hope you get a little bit enjoying from the video and see you next video. Bye bye.